ทำอะไรกันคะเด็กๆดูอะไรกันอยู่คะ
ดูสิคะคุณแม่เนี่ยเขากินแบบฟินมากเลย เนี่ย
เขาเอาเยลลี่มาห่อไอติมใช่ไหมใน TikTok ใช่ไหมช่วงนี้เขากำลังดังเลยนะกำลังฮิตเลย
เราต้องไปทำกันแล้วแหละคุณแม่
โอเคอย่างนั้นเราไปเตรียมหาอุปกรณ์กันเลยไปกัน
ต้องหาต้องเอา
ต้องหาต้องหาอุปกรณ์ก่อนงั้นเราไปหาเทปก่อนโอเคไหมหาเทปก่อน
ค่อยหาไอติม
ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ครบแล้วไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยวันนี้เราจะมาลองทำ Fruit Roll Up กันนะคะเห็นใน TikTok เนี่ยมันดังมากเลยโอเคอุปกรณ์พร้อมแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยมีไอติมแล้วก็มีนี่หนมเทปอ่ะเดี๋ยวเราเราลองทำดูนะว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงว่ามันจะรอดหรือเปล่าว่ามันจะกรอบไหมใช่ไหมว่าเยลลี่ไปใช่เอาลองทำดูเลยเริ่มเลยค่ะ
เฮ้ย
แกะออกมาเลยขั้นตอนแรกเราต้องแกะเทปเอากันออกมาก่อนอ้าวเอาเทปต่อกันแบบนี้ทั้งหมดกี่เส้น
เฮ้ยเรา สี่เส้น
สี่เส้นอ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเร็วๆเด็กๆเร่งมือกันทำกันหน่อยเร็วแบบนี้แล้วอ่ะน้ององุ่นลอกออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยลอกออกมาเธอดึงเอาไว้อ่ะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะดึงออกมาดึงออกมากันเลยเร็วๆอ่าดึงออกมาเลยโอเคแล้วเราก็ไอติมมาใส่อ้าวที่เราเลือกไอติมแบบนี้ก็เพราะว่า
มันจะได้ใส่ง่าย
มันจะได้ใส่ง่ายไม่งั้นไอติมมันจะเละเอาเราลองดูไม่รู้ว่า
Okay.
ไม่ใช่อะช้อนช้อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ทำออกมาแล้วจะแบบ เป็นยังไงนะน้องหมุนใช้มือหยิบเลยค่ะล้างมือแล้ววางตรงกลาง
อึ๊บ
อึ๊บ
เฮ้ยมันมีแป้งด้วยอ่ะ
อ๋อวางตรงกลางแล้วทำยังไงต่อ
เฮ้ยเย็น แล้วเราก็ต้องเอามาปิดนะคะ
ปิดอ้าวน้องหุ่นปิดเลย
แล้วเราก็ต้องลอกนะ
อ่าปิด
ค่อยปิดค่อยปิด
ปิดทีละฝั่งก่อนค่ะงั้นเดี๋ยวมันจะไม่เป็นนะอ้าวปิดทีละฝั่งฝั่งขององุ่นก่อนน้องอลิน
อ่ะ
ฝั่งขององุ่นก่อนลูก
ปิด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 แล้วเราก็ค่อยลอกออกมา
ฝั่ง อ่าเดี๋ยวก่อนอ่าแล้วน้ององุ่นลอกมา
อ่ะเราจะลอกกันนะ
อ่า แล้วก็ปิดของอลินเข้าไป
เออ เย้วุ้ย
อู้
เฮ้ยใจมันเต้นตกใจตกใจ
อ่าลอกออกกันเลยคนตอนนี้มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่จานแล้วก็ทำไม
มันซูชิเลยอ่ะ
แช่ตู้เย็นใช่ไหมกี่นาที
ใช่
ยี่สิบนาที
A few moments later.
คนตอนนี้ครบยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราให้เด็กๆชิมกันเอาเป็นไงแข็งไหมเอาแกะออกมา
ได้ นี่หุยเฮ้ยมันมันอันเนี้ย
ได้ไหมหุยอุ้ย
อุ้ย
มันมันติดจานน่ะอ้าวเราจะกินยังไงเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย อุ้ย
<laughs> มันเป็นอย่างนี้ทุกคน ดูสิ มัน มันกรอบเกิน จนเราแงะออกมาไม่ได้ <laughs> มันเป็นแบบนี้เลย อ่ะเด็กๆลองกินดูสิ
อยาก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 
ลองกินดูสิ
อยากกินจังเลยวัน
อ่ะลองกินดูสิ กินกิน
แต่ไม่ก็อยาก
เป็นไงน้องลิน มันกรอบไหม
เออ
มันไม่กรอบอ่ะทุกคน
มันแข็งอ่ะ
มันแข็ง
ขอกินหน่อย
จริงๆมันกรอบนะเนี่ย แม่ว่าเนี่ย เพราะอันเนี้ยคือมันหลุดออกมาเลย อ่ะ น้องลองกินดู
อืมไอติมอร่อยจัง
อุ้ยกรอบไหม กรอบนะ
อะไรลองกัดบ้าง เออ เอา
<laughs> กรอบอยู่นะ
แม่เธอดีๆสิหนูอยากกินไอติม
อ่ะ ให้ต้องถือ ลองเดินผม อืม <laughs> สรุป สรุปเด็กๆกินแต่ไอติม
มันแข็งมาก
มันแข็งเนาะ มันแข็ง
มันไม่กรอบ
มันไม่กรอบ
ถ้าจะกรอบมันต้องสิบนาทีแม่
หรอ แสดงว่าเราแช่นานไปใช่ไหม
ใช่
โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย